สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เป็นวันเด็กนะครับ วันที่ 11 มกราคม หลังจากไปเที่ยวงานวันเด็กแล้วนะครับ ก็มานั่งเล่นเกม GTA นะครับ ตอนเที่ยงเนี่ย 11 มกราคม 2557 เราจะพามาแต่งรถจากรถเก่าๆข้างๆนะครับ เป็นรถใหม่แหวกแนวไม่เหมือนใครครับ จากรถกระบะโทรมๆนะครับ เดี๋ยวรีบทำเวลากันเลย แล้วก็ขี่เข้าไปในอู่นะครับ โอ้โห รถกระบะ ยิ่งพังยิ่งดีครับ ผมจะได้เปลี่ยนให้มันเงาแวก สวยงามเลยนะครับ อย่างแรกนะครับ ขอโทษให้ขี่เกย เอาละ แก นั่งเปิดเพลงฟัง วิทยุนะครับ เปิดเครื่องเสียงครับ โอ้โห เพลงมาแล้ว เริ่มเลยนะครับ เปลี่ยนสีครับ สีตามใจชอบนะครับ ใครชอบสีไหนก็ทำเลยนะครับ ผมเร่งเวลาครับ เอาละ ผมทำเวลานะครับ อันนี้ข้อปานกลาง อันนี้ไม่เอานะครับ ไม่สวย แล้วแต่ใครจะแต่งนะครับ ไม่ตัดนะครับ อันนี้ อะไรไม่รู้ครับ แม็กครับ แม็ก ตามใจชอบใครชอบแบบไหน ผมขอบอกนะครับว่าที่ผมทำนี่ผมไม่ได้ใช้โปรนะครับ อันนี้ล่ะ โอ้โห สปริงถุงยางนะ ไม่ใช่ ถุงลมครับ อันนี้นะครับ เสร็จแล้วครับ แต่ยังไม่เสร็จไม่พอนะครับ บางคนนะครับ ชอบรถกระบะแบบว่า กระบะมันหายครับ ฝาปิดกระบะมันหาย หรือว่าเปิดที่ได้เหมือนพวกรถแข่งอะไรครับ พวกดีเซลอะไรพวกนี้ ผมก็ไม่ค่อยรู้อะไรมาก ผมก็ชอบแบบนั้นนะครับ ชอบกระบะ เพราะฉะนั้น เราก็ต้องทำการ ตัดกระบะทิ้งครับ ตัดทิ้งนะครับ ถ้าไม่ขาดนะครับ ขึ้นรถครับ มันยังไม่สมบูรณ์พอ เอาละ พังเลยเฮ้ย ไม่พังครับ เราต้องเอากระบะกับตรงที่เหยียบนี่นะครับ ออก เพื่อโชว์กระบะ นะครับ แล้วก็ท่อ ข้างหน้านี่ก็โอเคแล้วนะครับผมว่าแต่ยังไม่โอเคว่าข้างหลัง ผมไม่ชอบ มีกระบะข้างหลังนะครับเอาฝาออกเลยดีกว่าที่ติดนะครับ ได้แล้วครับได้แล้ว นี่ครับสวยนะครับ โอ้โหในตัดล้อแม็กข้างหน้า สมบูรณ์ครับแต่ยังไม่สมบูรณ์มากเท่าไหร่ มันแหวกแนวไม่เหมือนใครดีนะครับ ก็ใครอยากทำก็ลองไปทำดูได้นะครับ ไม่ทำไม่ว่านะครับ นี่ครับ โอ้ยจอดเอียงจอดเอียง โอ้โห รถห้างหรือเปล่าเนี่ย แต่แต่งมาครับสมบูรณ์ โอ้ยเครื่องบินขึ้นครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบเครื่องเลย โอ้ฝึกมือใหม่หัดขับครับมือใหม่หัดขับ นะ ช่วงแรกครับ ต้องมีเผายางครับ ใครอยากเอาไปลองทำก็ไปทำได้นะครับแต่งรถสีรถถอดกระบะ สำหรับคนที่ไม่ชอบถอดก็ไม่ต้องถอดก็ได้นะครับ นี่ครับ โอ้ยดิฟวงกลมหนึ่งเราจะเริ่มออกตัวแล้วครับหนึ่ง สองสาม โอ้โหในตัดโอ้โห ยอด โอ้ยภาพจัง ตอนนี้นะครับ ภาพเบลอหมดแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ทางตรงนะครับ โอ้โห โอ้โหยาวนานมากครับ โอ้โห สุดยอด เร็วมากนะครับ ก็ คลิปก็จบแล้วนะครับ เป็นการแต่งรถกระบะนะครับโอ้โหเฉียวชนมา ไม่เป็นไรนะครับ ใครอยากจะลองไปแต่งก็ไปแต่งได้นะครับ ก็ขอจบการ ทำงานแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ